Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไหตี่เลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ กับความประสบการณ์ใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่จากที่นี่นะคะ ซึ่งวันนี้คนไม่เยอะเลย นี่ แต่ว่าจะมีโซนใครที่มารอนานๆเนี่ยจะมีโซนทำเล็บนะคะ มี ขนมมีที่นั่งให้รอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้คิวที่เท่าไหร่ เอาละค่ะตอนนี้เราอยู่ภายในร้านไหตี่เลาแล้วนะคะ ก็เราวันนี้นะคะก็จะเลือกเป็นน้ำซุป2แบบเป็นหม่าล่านะคะ แล้วก็เป็นน้ำซุปมะเขือเทศค่ะสำหรับการออเดอร์นะคะ ก็จะออเดอร์บนแท็บเล็ตแบบนี้นะคะสำหรับด้านหน้าของหนูเบียร์ ตัวนี้นะคะสามารถเติมได้ก็คือสามารถเอามาลอง เขาเรียกเป็นถ้วยชิมซุปนะคะ สมมติว่าตักมาปุ๊บเนี่ยก็ใส่ซุปลงไปแล้วชิมน้ำซุปว่าอร่อยตามที่เราต้องการหรือยังนะคะสำหรับการบริการที่นี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ บริการที่เยี่ยมนะคะ แล้วก็ที่นี่ยังมีค่า กันโป๊ค่ะ แล้วก็ยังมีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สำหรับไก่หมักที่นี่นะคะ เวลาใส่เข้าไปในน้ำซุปแล้วอะ เรียกว่าเขาหมักเป็นแบบว่ากลิ่นเครื่องเทศแบบอินเดียค่ะ ความรสชาติก็ได้ความ texture ที่แบบแปลกๆนี่ที่นี่นะคะ สามารถหย่อนลงไปในตะแกรงที่เขาไว้สำหรับ จะได้ไม่ต้องคน อันนี้ก็คือแบบ ใส่ในเนื้อหมูเลย เนื้อไก่เนื้อต่างๆนะคะ อร่อย ตัว3ชั้นสไลด์ค่ะ จบไปเลย อันนี้เขาจะมีให้หมูสับไปตักฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กับน้ำซุปมะเขือเทศอร่อยมาก แต่ตอนนี้นะคะเรามาลองชิม หมูสามชั้นสไลด์นะคะ ที่อยู่ต้มกับน้ำซุปหม่าล่าที่นี่เลือกเป็นหม่าล่าน้ำหม่าล่าที่ไม่เผ็ดนะคะ คือ มันมีความเผ็ด ชาชาลิ้นที่แบบ มันไม่ได้ชาหลอกๆอ่ะ ปกติไปกินซุปหม่าล่าอื่นๆก็แบบหลอกๆใช่ไหมอันนี้แบบ ดีดีดีแบบ ของจริงอ่ะจริงเฮ้ยมันจริงอ่ะ ได้อ่ะ แล้วใช้แต่หนูเบียร์คิดว่าถ้าคนที่ยังไม่ ที่แบบกินรสไม่จัดมากอ่ะหม่าล่าเลือกเป็นน้ำซุปหม่าล่าที่ ไม่เผ็ดนะคะ จะบอกก่อนว่าไม่เผ็ดเพราะอันนี้รู้สึกชาลิ้นเลย แต่มันไม่เผ็ดแต่ชา ชา เอาละค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเป็นเส้นกังฟูที่เขาแบบว่าสไลด์ม้วนๆเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูอันนี้ก็เป็นเส้นกังฟูจากน้ำซุป หม่าล่า นะคะ อืม ดี คือแบบเส้นดี ต้มประมาณ3 นาทีนะคะแต่เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะเราจะมาชิมลูกชิ้นหมู handmade กันนะคะ มันเหมือนมีสาหร่าย ลูกชิ้นก็เด้งๆดีอะค่ะ โอเค อร่อยดีค่ะขออนุญาตนะคะ แน่นอร่อย ดีอ่ะ นะคะเดี๋ยวเบียร์ก็ออเดอร์ตัว หอยเชลล์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินหอยเชลล์ในน้ำซุปมะเขือเทศกัน คิดว่าเอาไปคนไม่นานก็น่าจะทานได้แล้วเพราะมันสุกไวนะคะ มาที่นี่นะคะก็คือแนะนำจริงๆเลยค่ะ กับซุปหม่าล่าแล้วก็ซุปมะเขือเทศ อร่อยดูเหมือนมันจะแบบเฮ้ยกินได้ออกมาอะไรเงี้ยแต่อร่อยมาก ได้แล้วนะคะสำหรับหอยเชลล์ในซุปมะเขือเทศ เดี๋ยวก่อนร้อน ใจเย็น อย่าลืมนะคะมาที่นี่นะคะ ไม่ต้องสั่งเยอะหมดหน้าบาร์ของเพียบแหละ หอยสดมาก ที่เนี่ยนะคะ จริงๆเราไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ ก็ น้ำซุปเนี่ยมันเข้ากับตัวเนื้อ หมูสับที่เราสั่งมาทั้งหมดแล้วอ่ะ แต่ว่าที่นี่น้ำจิ้มเขาคิดราคา 45 บาทต่อหัว เติมได้ไม่อั้น หมูเนี่ยเติมมาเลยค่ะ คุ้ม นี่ค่ะ
นี้เป็นขนมหวานนะคะ เป็นวุ้นมะม่วง น่าทานมาก
อันนี้สองค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ตอนนี้นะอิ่มมาก อิ่มหน้าบาร์ <laughs> นี่แล้วก็ตอนนี้นะคะ หนูเบียร์ก็จะมา สรุปนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้ทาน เขาเรียกว่าซุปนะกันนะคะซุปต่างๆที่ร้านไหตี้เหลานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าประทับใจมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหารคุณภาพอาหารนะคะ และการบริการวันนี้หนูเบียร์แนะนำนะคะ เป็นซุปหม่าล่าแบบไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็ซุปมะเขือเทศ แล้วก็ถ้าใครมาเนี่ย ไม่ต้องสั่งเยอะนะคะยังไม่ต้องสั่งเยอะ ก็คือที่นี่หน้าบาร์ก็จะมีหมูสับให้แบบ unlimit เลยอ่ะตักหมูสับมาได้แต่ว่าใครที่ชื่นชอบพวกเนื้อนะคะ ก็คือแนะนำเป็นเนื้อไก่หมักเนี่ยก็คือจะหมักเป็นพิเศษจะมีรสชาติ แขกอินเดียมันแปลกดีอะก็อยากให้ลองนะคะ แล้วก็พวกผักอะไรเงี้ยมาต้มกับพวก น้ำซุปเนี่ยเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ และที่นี่บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผ้า ยาผูกผมที่ชาร์จแบตนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถห่อกลับบ้านได้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าที่นี่ประทับใจมากๆค่ะ หนูเบียร์จากคะแนนเต็ม10นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารราคานะคะ การบริการหนูเบียร์ให้อยู่ที่ 8.5 เย้ นี่ค่ะส่วน รอบหน้ากลับมาซ้ำแน่นอนค่ะกับร้านไหตี้เหลาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูเบียร์ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ